คนเราเนี่ยเวลามีดราม่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมาขายของ หลายคนเลยคนในวงการเนี่ยดราม่าคนด่าปุ๊บได้เวลาละ ปักตะกร้าขายของปักตะกร้าขายของ
อืม
อาจารย์รู้สึกไงกับ
ฉลาด
ถือว่าเก่งไหม
เป็นคนฉลาดเป็นคนเก่ง
ครับ
คนโง่เท่านั้นแหละที่ไม่ฉวยโอกาสในการหาเงินได้
อืม
ทั้งทั้งที่มีโอกาสในการหาเงินควรได้รีบเล่นในการหาเงินอย่างอาจารย์เวลามีดราม่าจะปักตะกร้าก่อนเลยเพราะรู้ว่าเวลาดราม่าทีไร
คนดูเยอะ
ยอดพุ่งทุกที
อ๋อ
คนเยอะคนซื้อของเยอะอะไรทุกอย่างมันมาหมดเพราะฉะนั้นคนฉวยโอกาสในการหารายได้ไม่ได้ผิดอะไรเลย
ครับ ครับ
สัมมาอาชีพของที่เราขายเป็นของที่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นของที่ไม่ได้ผิดกฎหมายเป็นของที่อร่อยเป็นคุณภาพเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ขายไม่ฉวยโอกาสในเวลานี้ถือว่าพลาดมากเพราะทุกคนพร้อมจะสนับสนุนส่งเสริมเราเราควรแก่การที่จะเอามาขายแล้วคนเขาก็ได้กินของอร่อย
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
กินของมีคุณภาพเพราะฉะนั้นอย่าไปว่าเลยเวลามีดราม่านะปล่อยเขาทำมาหากินไปเถอะ
ครับ
ตัวเองทำไม่ได้วิธีการคือนั่งเฉยๆ
อ่า
ถ้าทำไม่ได้นั่งเฉยๆ
ครับ
ดีกว่าไปนั่งก้อนแกวะด่าทอต่อว่าคนอื่นเขา
ครับ
ถ้ายินดีคนอื่นไม่เป็นนั่งเงียบๆถ้านั่งเงียบไม่ได้ยินดีกับคนอื่น
อ่า อืม
ยินดีไม่ได้นั่งเงียบๆไม่ต้องสารแหน่เรื่องชาวบ้าน
อ่า
เออดีกว่านี่ หกพัน กว่าแล้วเป็นคอนเทนต์ได้แต่อย่าไปประทุษร้ายเขาถ้าประทุษร้ายเขาเราเลวไม่ต่างจากเขาเลยเพราะเขาพิมพ์คอมเมนต์มาเขาต้องการประทุษร้ายเรา
อ่า จริงเหรอ อ่า
เราพิมพ์คอมเมนต์กลับเราก็ต้องการประทุษร้ายเขาเพราะฉะนั้นมันเลวด้วยกันทั้งคู่
เหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าไปทำแบบนั้น
ทั้งที่เราอยู่เฉยๆของเรานะ
ใช่ตอนแรกเราอยู่เฉยๆไง
เราอยู่เฉยๆเราไม่ไปทำอะไรเขาแต่เขาว่าเขาไปทำเราเราทำกลับ
ใช่ ใช่เราเลวเลย
จริงเหรอ
เราเลวในขณะนั้นไง
โอ้โห
เออเราเลวในขณะนั้น
เพิ่งรู้เลยเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นต้องไม่ทำใจเวลาเราทำเป็นคอนเทนต์ด่าเป็นคอนเทนต์ได้แต่อย่ามีใจอาฆาตเขา ใจอาฆาตไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาด่าไม่ผิด
อ่า ครับ
พูดไม่ผิดอะไรไม่ผิดตำหนิไม่ผิดตอบโต้ไม่ผิดแต่ต้องไม่มีใจประทุษร้ายเขา
ครับ
ไม่มีใจด่าเขาเพื่อเขาล่มจมถ้าแบบนี้เราเลว อันนี้บาป
โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ไม่ได้เลยต้องระวัง
ผมอะอือ
อันนี้ต้องสำรวมมากขึ้น
ผมมันพูดแทงแทงใจดำมันเลย
โอ้
พูดแทงใจดำมันเลยผมอะ
เอออันนี้ต้องระวังถ้าใจเรามันมีใจประเจตนาอยู่ตัวเนี้ยผิดไม่ได้
อ่า
ถ้าเราแค่สร้างเป็นคอนเทนต์เล่นเป็นคอนเทนต์นี่ไม่ผิด
ครับ โอ้คนกดใจอาจารย์ต้องสามแสนกว่านะ ด่าได้แต่
มันจะดูถูกมาทำไมล่ะ
หมั่นไส้มันบางที
ไม่ต้องไปมันสายมันถ้าจะด่าก็ด่าไปตามความเป็นจริง
เอาแต่ดูถูกไม่ได้
ดูถูกไม่ได้อย่าไปดูถูกเหยียดหยามเขาเพราะว่ามันจะเป็นการทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปาก
เหรอ เออเพราะว่าบางทีมันมาทิ่มแทงเราอ่ะผมก็จะมีแบบบาเรียของผมนะอาจารย์นะผมมันมาทิ่มแทงผมอ่ะผมก็จะมีบาเรียของผมอ่ะแบบ
อืม
ปกป้องตัวเองนะด้วยการทิ่มแทงให้มันเจ็บอ่ะ
นั่นแหละถ้าเรามีเจตนาด่าเขาเจ็บกว่าเราคิดว่าเขาเลวไหม ที่เขาด่าเราเขาเลว
เลว
แล้วเราด่าเขากลับเราเลวกว่าเขา
ฮะ ก็ไปทำเราก่อนนะ
ใช่
อ้าวอะไรอ่ะ
<coughs> ทำไมเรา
ก็ไปทำ
ทำไมเราถึงเลวกว่ารู้ไหม เวลามันด่าเราเนี่ยด้วยคำชั่ว
อืม
แล้วเวลาเราด่ามันเราก็ด่าด้วยคำชั่ว
อ่า
แล้วคำที่เราด่ามันเราอยากจะให้มันเจ็บแสบกว่าเราป่ะ
จากให้มันเจ็บแสบ
นั่นแหละเราจึงเลวกว่ามัน
ไม่อาจารย์มันมาทำเราก่อนนะ
ก็ใช่ไง
ก็เราดีอยู่ดีๆมันมาทำให้เราเลวอะ
ก็นั่นไงสุดท้ายเรายอมรับไหมว่าเราเลว
ไม่ยอมรับ
อ้าวทำไมไม่ยอมรับล่ะ
เราเป็นคนดีมันมันมันมาทำเราอะ
ตอนแรกเราอะดีนะ
กล้าเราดี
ถูกต้องพอเวลามันด่าเราแล้วเราด่ามันกลับเราเลวเหมือนมันเลยทีนี้
เหรอ
เลวกว่ามันด้วย
จริงเหรออาจารย์แต่ว่าผมมันกลับคิดว่าไม่ ไม่เราเป็นคนดีแต่ว่า เราต้องเลวเพราะเราเจอคนเลว
นั่นน่ะเลวแล้วเห็นไหม
อ้าว
เห็นไหมสรุปเรายอมรับแล้วว่าตัวเองเป็นคนเลว
อ้าวอาจารย์
เห็นไหมเราเลวเพราะเราด่าเขาเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเขาเลวเพราะเราด่าเพราะเราเขาด่าเราเราด่าเขากลับเราเลยเลวเหมือนเขาหรือเลวไม่เต่าเขาหรือเลวกว่าเขาด้วยซ้ำ
อ่ะสมมติสมมติถ้าเกิดแบบมันมาด่าคิดว่ารอมากนักไอ้ปากเบี้ยว
อืม
อ่าเราควรยังไงดีกับมัน
แล้วบอกว่าอ่าแล้วมึงดีมากนะเหรอ ถ้ามึงดีมากกว่าทำไมมึงไม่ทำให้ดีได้กว่ากูล่ะ เราพูดตามความเป็นจริงเราดีกว่ามันจริงไหมล่ะถ้าเราดีกว่ามันจริงเราสามารถตอบโต้ในลักษณะแบบนี้ได้แต่เราไม่อยากไปทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องล่มจมล้มเหลว
อ๋อ อ่า เออผมไม่อยากให้มันล่มจมล้มเหลวไปเลย
เออนี่ไม่ได้ถ้าเจตนาด่าเขาด้วยความล่มจมล้มเหลวนี่เรียกว่าเราชั่วแล้ว
เหรอ
ใช่มันเป็นความพยาบาทไง
ผมเพิ่งรู้ผมชั่วเหรอเนี่ย
มึงชั่วจ้ะ
เหรอ
เออโอ้ยตายแล้วอยู่มาตั้งนานไม่เคยรู้ว่าตัวเองชั่วชิบหาย
โอ้โห ฮ่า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 โอเคหมดเวลาแล้วครับกับรายการซุปตาแล้วงี้ทำไมแบบพวกเราต้องไปปฏิบัติธรรมครับอาจารย์
คือจุดประสงค์ที่เราต้องปฏิบัติธรรมเนี่ยคำว่าปฏิบัติธรรมเราต้องเข้าใจให้ถูกต้องกับว่าการปฏิบัติคือการลงมือกระทำ
ครับ
ลงมือกระทำต่ออะไรต่อธรรมที่เราได้ยินได้ฟังหรือได้ศึกษาเราเรียนมา
ครับ
เช่นการปฏิบัติธรรมการรักษาศีลห้าก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรมแต่การปฏิบัติธรรมของคนไทยเรามันไปยึดติดกับคำว่าเดินจงกรม
ครับ อืม
นั่งสมาธิเข้าไปแบบตามวัดวาอารามอยู่ตามป่าตามเขาซึ่งความเป็นจริงมันเป็นความเข้าใจผิด
ครับ
อย่างเรานั่งอยู่ที่บ้านเราก็ปฏิบัติธรรมได้
ครับ
เราละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติกรรมผู้โกงดื่มสุราเนี่ยก็ปฏิบัติธรรมแล้ว
อืม ครับ
เราเดินเดินอยู่เรามีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะรู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองรู้ตัวว่าในขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่
ครับ
ละเว้นจากความชั่วกลับมาทำความดีนี่ก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรมแล้วเพราะฉะนั้นทำไมคนเราจำเป็นต้องปฏิบัติธรรมเพราะเราจำเป็นต้องปฏิบัติเพื่อให้ตัวเองได้รับผลของการกระทำดี
อ่า ครับ อืม
ดังนั้นการปฏิบัติธรรมจึงเป็นไปเพื่อการได้รับผลของการกระทำดีของตนเอง
ครับ
คือเรียกว่าการปฏิบัติตามธรรมให้สมควรแก่ธรรมที่เราได้ยินได้ฟังธรรมมา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าธรรมเป็นไปเพื่อความเจริญ
อืม
เราจะได้รับความเจริญตามที่เราไปปฏิบัติธรรมมา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าธรรมใดก็ตามที่เป็นคุณธรรมสอนให้เราคือเดินไปสู่ความเจริญ
ครับ
แล้วเราปฏิบัติตามหนทางที่พระเจ้าทรงวางแบบแผนแห่งการเจริญไว้
อืม
เราก็จะได้รับความเจริญนั้นด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจริงๆคือการปฏิบัติตามธรรมเพื่อให้เราได้รับผล
ครับ
จากความเจริญที่ได้รับจากการปฏิบัติธรรม
ครับอาจารย์แล้วคำว่ารักตัวเองกับหลงตัวเองเนี่ยมันมันคล้ายๆกันมันแตกต่างกันยังไง
คำว่ารักตัวเองเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ค่อยให้ใช้นะเพราะว่ามันเป็นทุกข์ความรักเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์
ครับ
เรารักตัวเองมากเกินไปก็จะนำมาซึ่งความทุกข์พระพุทธเจ้าเลยให้เราใช้คำว่าฉันทะ
ครับ
คือความพอใจ พอใจที่เราจะมีบ้านแค่นี้
อืม
พอใจที่เราจะมีรถแค่นี้
ครับ
พอใจที่เราจะมีธุรกิจชื่อเสียงเงินทองแค่นี้ใช้วิถีของคำว่าพอใจ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราใช้คำว่ารักตัวเอง
อืม
มันจะเป็นปัญหาทันที
ครับ
เรารักตัวเองเราจะให้ทุกคนตอบสนองต่อความต้องการของเราเพราะเรารักตัวเราเองไงเรารักตัวเราเองคนนั้นต้องพูดแบบนี้กับเราถ้าไม่พูดชอบไหมไม่ชอบเราจะด่าเขาเราจะเกลียดเขาคนไม่โอเคกับเราคนบูลลี่เราคนดูถูกคนแขวะเหยียดหยามเรา
ครับ อืม ไม่ชอบ ครับ อ่า
ถ้าเรารักตัวเองเราจะให้คนอื่นด่าเราไหม
ไม่
ไม่เราก็จะด่าเขากลับเราจะเกลียดเขากลับเราจะฆ่าพยาบาทมาอะไรเขากลับ
อืม
เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้เราใช้คำว่ารักตนเอง
ครับ
แต่ให้เราใช้คำว่าฉันทะ
ครับ
พอใจในทุกๆสิ่งที่เราลงมือกระทำทางกายวาจา
ผมแบบ spoil ตัวเองผมผิดไหมแบบผมเกิดมาผมแบบสมมติอะชีวิตนี้ผมจะ spoil ตัวเองให้เต็มที่เลย ผิดไหม
ไม่ผิดเราสามารถดูแลชุบเลี้ยงตัวเองได้พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเราหาทรัพย์มาได้ให้ดูแลตัวเองให้มีความสุขอิ่มหนำ
ทำได้ ครับ
ก่อนจะดูแลคนอื่นนะ
อืม
ก่อนจะให้เงินพ่อเงินแม่เงินญาติสาโลหิตเพื่อนฝูงหรือคนยากไร้
ครับ
ต้องให้ตัวเองก่อน
อ่า
ดูแลตัวเองให้มีความสุขทำไมต้องดูแลให้ตัวเองมีความสุข
เพราะอะไรครับ
เพราะเมื่อเรามีความสุขเราจะสามารถดูแลคนอื่นให้มีความสุขแบบเดียวกับที่ดูแลตัวเองได้
ครับ
ถ้าเราไม่มีความสุขเราทำงานไปก็ไม่มีความสุข
ครับ
เงินเราก็จะได้น้อยความสำเร็จเราก็จะได้ยาก
อืม ครับ
สุดท้ายเราจะดูแลใครได้ไหมดูแลใครไม่ได้เลยดังนั้นก่อนจะดูแลผู้อื่นต้องดูแลตัวเองก่อนพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าก่อนจะยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่คนอื่น
ครับ ตัวเองก่อน ครับ
คือพูดง่ายๆคือปรารถนาดีกับคนอื่นอ่ะ
อืม
อย่าลืมปรารถนาดีกับคนอื่นตัวเองก่อนเพราะถ้าเราปรารถนาดีกับตนเอง
ครับ
เราก็จะปรารถนาดีกับคนอื่นได้
อ่า
หรือแม้แต่เราปรารถนาดีกับคนอื่นอยากให้คนอื่นได้ดีเราก็ต้องทำตัวเองให้ได้ดีก่อนเมื่อเราทำตัวเองได้ดีเราถึงจะสามารถช่วยให้คนอื่นได้ดีได้
ครับ อืม ครับ
อย่างอาจารย์อย่างเงี้ยถ้าอาจารย์ไม่มีเงินในการไปช่วยเหลือน้ำท่วม
ครับ
แม้อาจารย์จะอยากช่วยคนน้ำท่วมแค่ไหนแต่อาจารย์ไม่ช่วยตัวเองให้ตัวเองมีเงินหยอด
ก็ช่วยไม่ได้
ก็ช่วยไม่ได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วดูแลตัวเองให้มีความสุขแล้วค่อยแบ่งปันความสุขนั้นให้กับคนอื่น
อ่า ครับแล้วนี้เป้าหมายของอาจารย์คืออะไรครับเพราะว่าปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าของอาจารย์ในเทปแรกด้วยเป้าหมายของอาจารย์เบียร์คืออะไรในปีนี้สองห้าหกเก้า
อาจารย์ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย
อืม
เป้าหมายของอาจารย์คืออยู่ไปวันหนึ่งคืนหนึ่งอยู่กับปัจจุบันขณะวันนี้เป็นยังไงนั่นแหละเป้าหมายของอาจารย์แล้ว
อ่า
เป้าหมายของอาจารย์คือทำทุกๆวันให้ดีขึ้น
ครับ
ตามที่มันควรจะเป็นไม่ใช่ทำดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ
อืม
เพราะเราไม่รู้วันนี้เราดี
ครับ
พรุ่งนี้มันอาจจะตกก็ได้โลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภ
ครับ
วันหน้าอาจจะเสื่อมลาภเพราะฉะนั้นจะบอกว่าวันนี้เราขายยอดขายได้แสนหนึ่งพรุ่งนี้ต้องได้แสนหนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิม
อืม ครับ
ตอแหล
ครับ
เป็นคำโกหกพกลมที่คนในโลกมันเป็นไม่ได้เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะมีทางดีขึ้นกว่าเดิม
ไม่มีทางจริง อ่า พรุ่งนี้ต้องดีกว่าไม่มี
ไม่มีแต่เราสามารถทำให้ปัจจุบันขณะตอนนี้เดี๋ยวนี้ดีได้เหมือนกับที่มันควรจะเป็น
อืม
ดีได้เท่าที่มันควรจะเป็นด้วยการอะไรยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอาจารย์วางเป้าหมายว่าฉันจะดีพร้อม
ครับ อืม
ดีพอสำหรับเหตุปัจจัยในปัจจุบันขณะตรงหน้า
ครับ
ตรงหน้าเป็นอย่างไรทำให้มันดีพร้อมในปัจจุบันตรงหน้าเดี๋ยวนี้ตอนนี้มันดีได้แค่นี้ยอมรับมันว่าดีได้แค่นี้พรุ่งนี้ล่ะทำเต็มที่ต่อไปส่วนมันจะออกมาเป็นยังไงยอมรับผลของการกระทำทำเต็มที่ทุกอย่างออกมาดีเอง
อืม ครับ ขอแค่เต็มที่ก็พอนะ อืมดีกว่านะครับเพราะใช่ไหมแม่ก็ไม่แน่ไม่นอนนะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมอาจารย์เนาะเอออ้าววันนี้สนุกมากเลย
ใช่ ก็สิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของเราเนาะเริ่มต้นปีใหม่ของเราในปีนี้เริ่มต้นในการกลับมาศึกษาหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเริ่มต้นในการยอมรับชีวิตตัวเองว่ามันเป็นผลจากการกระทำของตัวเองสักที เพราะเราชอบโทษชาวบ้านโทษคนอื่นโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังโทษดวงชะตาวันเดือนปีเกิดปีชง
อืม ครับ
ลัคนาราศีเกิดวันเดือนปีเกิดวันเดือนปีคืน ปีเพ็ญจเพสอะไรเราโทษทุกอย่าง
อืม
แต่เราไม่เคยกลับมาโทษสันดานคือการกระทำของตนเองเลย
อืม
ดังนั้นทุกวันนี้ปีใหม่แล้วเริ่มกลับมาโทษสันดานคือการกระทำของตัวเองสักที
ครับ
แล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการกระทำของตัวเองทางกายวาจาใจของตัวเองให้สุจริตใครยังไม่เคยทำอะไรเริ่มต้นทำซะใครยังไม่เคยมีอะไรเริ่มต้นมีซะใครยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงซะ
ครับ
อาจารย์ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตตามการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตัวเองคิดสิ่งใดขอให้สมตามความปรารถนาขอให้เริ่มต้นในการใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะนี้ไปได้ด้วยดีตามการกระทำและสิ่งสำคัญที่สุดจะจับต้องอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกอย่างทุกประการมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาญาณในการทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จได้เดินแต่ความเจริญขึ้นสูงขึ้น และถ้าตกต่ำก็ยอมรับมันได้แต่ขอให้สูงขึ้นในทางเดียวหาความตกต่ำได้ยากขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้ะ
สาธุ